สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ทวีความรุนแรงและขยายเป็นวงกว้าง จึงได้พระราชทานความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
ดีใจที่ได้พบ ทุกๆท่าน และถ้ามีอะไร ที่จะให้หนูช่วยเหลือ ก็บอกได้หนูยินดีช่วยค่ะ
นับตั้งแต่ไทยพบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทรงห่วงใยประสบกนิกรเป็นอย่างยิ่ง จึงได้พระราชทานถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ถูกผลกระทบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ทั้งยังพระราชทานความช่วยเหลือทางการแพทย์อย่างต่อเนื่อง โดยโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับกองทัพอากาศจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศดอนเมือง เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อระลอกใหม่ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และส่งให้การสนับสนุนอุปกรณ์ และเครื่องมือการแพทย์พระราชทาน เครื่องช่วยหายใจพระราชทาน เพื่อให้โรงพยาบาลต่างๆในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลสามารถขอความอนุเคราะห์และนำไปใช้กรณีเครื่องมือไม่เพียงพอ นอกจากนี้ยังโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหายาฟาวิพิราเวียมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆนำไปช่วยเหลือผู้ป่วย พร้อมกับทรงมีพระดำรัสพระราชทานกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ผู้ปฏิบัติงานรับมือกับวิกฤตโควิด -19 ทุกภาคส่วนที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทเสียสละและร่วมกันช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเต็มกำลังและน่าชื่นชม ทั้งนี้ทรงให้ความสำคัญในการปฏิบัติงานของบุคลากรในทุกภาคส่วน ทั้งทีมแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ที่เป็นแนวหน้าเผชิญกับความเสี่ยงสูงในการต่อสู้กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19
เช่นว่าเห็นใจหมอ พยาบาล ผู้ปฏิบัติการแห่งผู้ว่าราชการจังหวัด และข้าราชการ ที่ต้องมาดูคนไข้ ในขณะเดียวกัน หนูก็ เป็นห่วงคนไข้ อย่างมาก เมื่อได้รับทราบว่า เตียงในโรงพยาบาลทั่วประเทศ ไม่พอ สำหรับผู้ป่วย และข้าพเจ้าได้ดูทีวี ที่เชียงใหม่ เขาถ่ายเห็น ผู้ป่วย ต้องนอนอเนรนาถ ไม่มีแม้แต่แผ่นไม้กั้นให้มี privacy ก็ไม่มี คือ เหมือนนอนกระดินกินกระทราย อันนี้ มัน กระทบใจหนูมาก
ด้วยพระกรุณาธิคุณของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ยังทรงโปรดให้โรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พัฒนาสูตรเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่ได้มาตรฐานและเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้บริการแก่ผู้ป่วยและญาติณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และพระราชทานเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแก่โรงพยาบาลหน่วยงานและมูลนิธิต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นับเป็นพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นแก่ประสบกนิกรชาวไทย
วัดปทุมวนารามราชวรวิหารประกอบอาหารมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ถูกผลกระทบจากโรคโควิด -19 ตามโครงการกล่องอาหารปันสุข ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารซึ่งจัดทำโครงการกล่องอาหารปันสุขสนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อประทานขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ถูกผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวัตถุดิบเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งดำเนินโครงการโดยมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์พร้อมผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันประกอบอาหารและนำไปมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชน โดยวันนี้ได้มอบกล่องอาหารปันสุขแก่พนักงานและเจ้าหน้าที่อาสาปฏิบัติงานหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนและประชาชนชุมชนหน้าโรงเรียนบางจากรวม 320 ชุด รวมทั้งมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนชุมชนเขตพระโขนง 100 ชุด และมอบกล่องขนมปันสุขให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลเลิศศิลป์จำนวน 100 กล่อง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ